สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุลมเมถุนตุลและกุมนะคะ โดยที่ออมเนี่ยจะแยกย่อยให้แต่ละราศีด้วยนะว่าเอ๊ะแล้วลักษณะที่โดดเด่นนะคะของเนื้อคู่ชาวตุลชาวเมถุนชาวกุมเป็นยังไงคือจะแยกย่อยให้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราจะไปดูรวมๆก่อนนะว่า ลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะเป็นยังไงบ้างลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ Six of Wands Seven of Pentacles นะคะ Knight of Swords Eight of Wands Two of Wands นะคะใต้สำรับเป็น Nine of Swords นะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะอาจจะได้เนื้อคู่เป็นชาวราศีธาตุลมเหมือนกันก็เป็นไปได้เนาะ <laughs> นะคะ ลักษณะนะคะของเขาเนี่ย ออมว่าเขาดูอาจจะเป็นคนขี้กังวลง่ายก็ได้นะเป็นพวกแพนิค ขี้วิตกกังวลนะคะ เป็นคนที่บางครั้งหลับยากก็ได้เนาะเป็นคนหลับยากตื่นง่ายสะดุ้งตื่นง่ายนะคะบางคนก็ชอบมักจะฝันร้ายนะคะบางทีก็ตื่นกลางดึกอะไรเงี้ยนะแต่รวมๆอาจจะเป็นคนที่ชอบแพนิคกับสถานการณ์หรือชอบวิตกกังวลก็ได้นะ คนคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเหมือนกับเป็นคนที่มีเป้าหมายเอาไว้ให้พุ่งชนนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงานนะคะก็ดูจะมีทิศทางที่ดีในลักษณะของการงานที่เอาจริงเอาจังนะคะมุ่งมั่นตั้งใจมีความใจร้อนด้วยนะคะมีอาการใจเร็วด่วนได้ด้วยซ้ำไปนะบางทีนะคนคนนี้นี่มีความเป็นธาตุไฟนะเป็นคนชอบพัฒนามุ่งมั่นรักความก้าวหน้านะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะอาจจะเป็นแนวโน้มเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะคนคนนี้เป็นนักวางแผนด้วยนะเป็นนักวางแผนชอบวางแผนทำนั่นทำนี่ทำโน่นหรือว่ามักจะทำอะไรมากกว่า1อย่างขึ้นไปนะอาจจะมีอาชีพที่2อาชีพสำรองนะคะหรือว่าจะมีรายได้2ทางอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาดูเป็นคนมีไฟแล้วก็เป็นคนที่ชอบรักการพัฒนา นะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่ได้มีอาชีพเดียวหรือไม่ได้ทำงานอย่างเดียวก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยน่าจะเก่งในเรื่องของการสื่อสาร นะคะอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะการสื่อสารการอะไรก็ตามที่ต้องใช้คำพูดหรือว่าใช้พวกโลกไร้สายทั้งหลาย นะคะ คนคนนี้ชอบเรื่องเงินเรื่องทองในลักษณะของการเก็บหอมรอมริบนะคือเป็นคนที่ น่าจะชอบฝากเงินกินดอกนะคะซื้อสลากออมสินนะคะหรือจะเป็นในลักษณะเป็นหุ้นระยะยาวคือเป็นคนที่ชอบความมั่นคงในลักษณะ เก็บเงินแล้วเพื่อให้มันได้ดอกเบี้ยนะคะให้มันออกดอกออกผลนะคะ ดูจากทิศทาง ไม่น่าใช่พวกนักเล่นหุ้นที่แบบช้อนซื้อช้อนซื้อนะคะถ้าดูจากทิศทางนะคะเนาะน่าจะเป็นคนชอบเงินเย็นที่ออกดอกออกผลมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะไม่ถึงกรณีในเรื่องลักษณะของเงินเก็บนะนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนนะคะในการรอนะคะรอ พืชผลที่เขาหว่านออกไปว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนรวมไปถึงความสัมพันธ์ด้วยนะเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะถ้าเขาอยู่ในความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะเอาชนะใจเรานะคะแล้วก็อาจจะออกใจเร็วด่วนได้นะคะเป็นคนค่อนข้างขี้หงุดหงิดด้วยนะคะบางทีคำพูดคำจาบินออกจากปากเพราะด้วยความใจร้อนนะมีความเป็นธาตุไฟแล้วก็มีความเป็นธาตุลมเนี่ยมันเลยบางครั้งเนาะอาจจะคำพูดไม่ทันได้ยั้งคิดทำให้คนอื่นๆเสียใจเป็นไปได้นะคะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ย จะมีอาการเขาเรียกว่าพอเขาเป็นคนชอบเอาชนะก็เป็นไปได้เนาะว่าเวลาเขาทำอะไรไปเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการวางแผนก่อนหรือว่าทำอะไรไปแล้วปุ๊บเขาจะต้องคะเนถึงผลที่จะได้นะคะว่ามันคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะว่าดูแล้ว เขาไม่น่าชอบที่จะโดดลงไปทำอะไรแบบไม่ได้อะไรเลยไม่น่าใช่มันเลยเป็นทำให้เขาเนี่ย มีอาการแพนิคหรือเป็นคนขี้กังวลไงนะคะเพราะว่า ด้วยความที่มีไฟ เป็นคนชอบวางแผนนะแต่ว่าด้วยความใจร้อนก็อาจจะทำให้กังวลว่ามันจะได้ผลออกมาไม่ทันใจเขาหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องการงานก็ตาม นะคะก็นิสัยเขาน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะคะ มีอะไรที่ต้องรู้อีกอาจจะเป็นคนที่ ได้เจอกันผ่านการงานก็ได้นะคะนอกจากอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะอาจจะมีการได้เจอกันแบบไม่ได้คาดหมายหรือไม่ได้คาดฝันนะเป็นการเจอกันแบบปุ๊บปั๊บเลยนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะ นะคะเนื้อคู่ ของชาวธาตุลมนะมีอะไรที่ต้องรู้อีก คนคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่ชอบความโอ่อ่าหรูหราอยู่พอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านช่องห้องหอหรือเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยต้องดูดีนะเป็นคนรักษาภาพลักษณ์นะคะชอบอะไรที่ดูดีโอ่อ่าเพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนชอบความมีหน้ามีตาเนาะแล้วก็ เป็นคนที่มีความสุขด้วยตัวเองนะเพราะว่าออกแนวถ้าเกิดฉันมีความหรูหราโอ่อ่า มีความมั่นคงในชีวิตฉันก็สามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขด้วยคนเดียวได้นะอะไรประมาณนี้นะคะนะแต่ว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ อาจจะเป็นคนที่มักจะทุ่มเทให้กับเรื่องการเงินการลงทุนทุ่มเทให้กับการงาน นะคะถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เขาคนนี้ก็เป็นมีโอกาสจะเป็นคนทุ่มเทเพราะว่าเขาเป็นคนหว่านพืชหวังผลไงเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการทุ่มเทเพื่อที่จะ ทำความสัมพันธ์ให้มีค่านะทุ่มเทเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมั่นคงแต่ตัวเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระด้วยนะอาจจะชอบเดินทางรักอิสระพอสมควรเลยทีเดียวนะ ที่แน่ๆชอบเรื่องเงินเรื่องทองชอบความหรูหราโอ่อ่าอันนี้แน่ๆเลยนะ นะคะแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าชีวิตเขาอาจจะมีภาระมีอะไรหรือเปล่านะคะหรือไม่งั้นก็เป็นคนหักโหมทำงานเยอะทำงานหนักนะคะ นะก็มีความรับผิดชอบพอตัวเลยนะคะสำหรับคนคนนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วเจาะแต่ละราศีเนี่ยจะเป็นยังไงนะเอาราศีกุมก่อนนะคะ ลักษณะเนื้อคู่นะคะลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวกุมลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวกุมนะคะ Two of Pentacles นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีการเงินที่ไม่ค่อยมั่นคงก็ได้นะคะ มีลักษณะของการทำงานบางอย่างที่เป็นเงินหมุนก็ได้นะคะอาจจะเป็น นักลงทุนที่ต้องใช้การหมุนเงินนะคะหรือว่าชีวิตเขาเนี่ยมักจะต้องหมุนเงินอยู่เป็นประจำนะคะ ตัวเขาเองนะคะน่าจะเป็นคนที่ ชอบใฝ่หาความรู้อะไรใหม่ๆนะคะชอบศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆเป็นนักพัฒนาปรับตัวเก่งนะคะแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะชอบทำอะไรใหม่ๆนะคะเพราะอย่างที่บอกเขามีไฟเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่แบบเป็นสิ่งใหม่สำหรับเขาเนี่ยเขาจะกุลีกูจอกระตือรือร้นทีเดียวนะคะในการที่จะได้เรียนรู้ศึกษา นะได้ปรับตัวกับสิ่งนั้นๆนะคะแล้วก็จะพยายามประคับประคองไว้แต่ดูแล้วความอดทนเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะแม้ว่าจะมีไพ่ของความอดทนอยู่ตรงนี้ นะ7เหรียญเนี่ยในการดูแต่เขาก็ใจร้อนอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเขาเรียนรู้อะไรไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยพยายามประคับประคองแล้วเนี่ย ก็ไปเจอสิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจกว่านะก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาก็จะ วางสิ่งที่เขาเรียนรู้ตรงนั้นดูตรงนั้นกระตือรือร้นตรงนั้นนะแต่มันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จนะคะแต่ก็มีสิ่งใหม่เข้ามาให้เขา อยากจะไปเรียนรู้อีกแล้วนะคะก็เป็นไปได้นะเพราะมันได้ไพ่เด็กไม้ขึ้นมาแล้วก็มี2เหรียญ นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะก็อย่างที่บอกแหละก็ไม่ว่าจะการเงินดูต้องหมุนเงินต้องประคับประคองแสดงว่าเขาอาจจะ ฐานะเนี่ย ยังไม่ได้มีความมั่นคงมากนะก็ได้เนาะตอนที่ได้มาเจอเราหรือตอนที่ได้มาคู่กับเรา นะคะ ถ้าได้คบกันเขาก็จะพยายามประคับประคองนะคะคนของเขาได้พอสมควรนะพยายามประคับประคองไว้ นะแต่คนคนนี้มีพลังงานของการรักอิสระแล้วก็ทีเล่นทีจริงอย่างที่อมพูดไป มีพลังงานของความเป็นเด็กนะชอบพูดเล่นพูดจา เล่นหัวหยอกล้อนะคะ เนาะดูแล้วความสัมพันธ์จะเป็นในทิศทางที่ จะใจร้อนนะคะมี passion พัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็วแต่ก็อาจจะเป็นคนที่มักจะมองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอก็ได้นะคะนี่คือ ลักษณะที่โดดเด่นนะคะของเนื้อคู่ชาวกุมนะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ช่วงเวลาที่เจอกันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังตั้งหลักกับตัวเองก็ได้นะกำลังตั้งหลักใหม่เลยกำลังตั้งหลักยืนหยัดกับอะไรบางอย่างเพิ่งที่จะ ได้ทำอะไรบางอย่างเป็นก้าวแรกนะคะในช่วงเวลาที่ได้เจอกับเนื้อคู่คนนี้นะเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการพยายามประคับประคองกำลังตั้งหลักใหม่นะเรื่องงานเรื่องชีวิตนะคะเป็นไปได้เนาะ ต่อไปนะคะ ชาว เมถุนใช่ไหม เมถุนตุลกุมเมถุนค่ะลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวเมถุนลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวเมถุน Justice นะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุลนะคะก็เป็นไปได้นะคะ ชาวเมถุน ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ของคุณเขาดูเป็นคนรักความยุติธรรมนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใครและไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบนะคะดูอาจจะค่อนข้างเป็นคนมีกำแพงในความสัมพันธ์หรือดูแข็งๆสักนิดนึงเนาะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นดูจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะแล้วก็บางทีเนี่ยไอความหัวแข็งของเขาเนี่ยชวนทะเลาะด้วยซ้ำไปนะคะเป็นคนที่มักจะมีงานเยอะงานแยะยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องการงานหรือผู้คนอาจจะมีผู้คนอยู่ในชีวิตเขาหลายทางหลายอย่างนะคะที่ให้ไปต้องไปจัดการนะคะช่วงเวลาที่ได้เจอกับเนื้อคู่คนนี้ออมว่าเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะยังติดอยู่ในความสัมพันธ์หนึ่งนะคะเช่น มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่ได้เจอกับเขาคนนี้เนี่ย มีคนเข้ามาเยอะแยะนะคะเช่นอะไรถ้าเกิดไม่ใช่ว่าเขามีคนของเขาอยู่เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นในทิศทางที่ มีคนคอยตัดสินนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะหรือว่า มีคนคอยตัดสินชีวิตเขานะหรือว่าเป็นช่วงที่ชีวิตเขาเนี่ยติดอยู่กับคดีความนะคะติดกับเรื่องเอกสารทะเบียนสมรสใบหย่าติดคำสัญญาติดคดีความนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะ ทำงานในลักษณะของศาลตุลาการนะคะคนมีสีคนในเครื่องแบบต่างๆนะคะก็เป็นไปได้ทำงานราชการทำงานที่มีความมั่นคงนะคะ เนาะก็ ออมว่าคนคนนี้นะคะสำหรับชาวเมถุนเนี่ยนะคะเนื้อคู่ของคุณที่โดดเด่นเลยเขาอาจจะเป็นคนที่มักจะสับสนวาวุ่นใจก็ได้นะมักจะมีความสับสนวาวุ่นใจนะคะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับตัวเองเพราะว่าคนที่มีความสับสนวาวุ่นใจเนี่ย การที่จะหาข้อยุติให้ตัวเองเนี่ยหรือหาความชัดเจนให้กับจิตวิญญาณของตัวเองนี่มันจะยากใช่ไหมเพราะมันจะยุ่งเหยิงมันวุ่นวายใจก็เลยสร้างกำแพงขึ้นมาเป็นเกราะป้องกันความยุ่งเหยิงใจของตัวเองก็ได้นะคะในบางเคสบางกรณีนะคะ เนาะแต่ถ้าโดดเด่นที่สุดออมว่า นะคะความแข็งของเขาบางทีทำให้ทะเลาะกันอันนี้โดดเด่นมากนะคะแล้วก็ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ติดความสัมพันธ์หรือว่าติดคดีติดอะไรตรงนี้ที่โดดเด่นที่เห็นชัดๆนะคะ แล้วก็ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรบางอย่างในช่วงที่เราเจอเรานะคะ นะคะอาจจะอยู่ในช่วงการทำอะไรให้มันชัดเจนในช่วงที่เจอเราก็เลยยังเป็นชีวิตที่ดูสับสนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ที่แน่ๆคือรักความยุติธรรมนะเป็นคนรักความยุติธรรม เป็นคนไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะอันนี้ที่โดดเด่นนะไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ชาวตุลบ้างนะ ลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวตุลนะคะลักษณะที่โดดเด่นของเนื้อคู่ชาวตุล Nine of Cups นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะหรือชาววันพฤหัสธนูมีนก็ได้นะคะ ลักษณะที่โดดเด่นเอาว่าเขาดูเป็นคนอาจจะอีโก้เยอะนะคะ เป็นคนที่รักความสะดวกสบายชอบความหรูหราโอ่อ่านะคะบ้านช่องห้องหอต้องดูดีนะคะหรือว่าตัวเขาเองต้องดูดีนะการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมต้องดูดีนะคะก็เลยเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบเรื่องการรักษาภาพลักษณ์นะคะชอบรักษาภาพลักษณ์ให้ดูดีแล้วก็เป็นคนเจ้าสำราญพอสมควรเลยนะคะก็อาจจะแอบเจ้าชู้กรุ้มกริ่มได้เป็นไปได้สำหรับไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มักจะปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงไว้ข้างในลึกๆนะคะแต่เอาภาพที่แสดงออกมาเนี่ยให้มันดูดีไว้ก่อนนะอีกสิ่งหนึ่งที่มันซ่อนอยู่นะไม่รู้อะไรล่ะนะคะที่มันอยู่ในใจของเขาที่มันอยู่ในความรู้สึกของเขานะคะ เป็นคนที่ละเอียดค่ะ นะเป็นคนละเอียดละออโอ้โหแบบตรวจสอบตรวจทานนะเป็นออดิตเป็นบัญชีได้เลยนะคะดูเป็นคน จะติดละเอียดจู้จี้ก็ได้นะคะ ตามเกณฑ์ชะตาเพื่อนๆจะต้องได้เจอคนคนนี้แน่นอนนะคะนะ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะเพื่อนๆจะต้องได้เจอเนื้อคู่ของเพื่อนแน่นอนแล้วก็ ออมองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มากับดวงมากับโชคนะคะเช่น เนาะมันมีอะไรมาหนุนเขานะเวลาดวงตกเวลาชีวิตแย่ก็มีอะไรมาหนุนมา support นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เขาเนี่ย อาจจะแอบเย่อหยิ่งนะคะว่าเนี่ยทำอะไรเราก็จะตกจะร่วงมันก็ไม่ได้ มันก็มีคนมาช่วยมาประคับประคองนะคะเขาก็เลยจะดูอาจจะหยิ่งๆนิดนึงนะคะ เนาะมากับดวงนะเป็นคนที่มีความดวงเฮงพอสมควรนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะอ่ะก็ครบจบกันไปแล้วสำหรับลักษณะที่โดดเด่นนะคะของเนื้อคู่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะก็คงไม่ได้ตรง 100% หรอกเป็นดวงรวมนะคะทุกคนก็ฝากนะผลิตภัณฑ์สายมูของออมทุกชิ้นไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมังกรไม้มงคลนะคะที่ออมช่วยลุงรันที่ประสบพิษโควิดอยู่ตอนนี้นะคะก็ช่วยลุงรันขายนะคะก็จะมีแบบนี้กับแบบนี้นะคะ599 899แล้วก็จะมีเซรั่มณหน้าทองสบู่ณหน้าทองที่ออมใช้อยู่ผลิตเองได้อย.เรียบร้อยแล้วผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะใช้แล้วหน้าเนียนหน้าเด้งหน้าใสให้ความชุ่มชื่นได้ดีนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูที่ description ออมแปะไว้ให้แล้ว Facebook IG Shopee นะแล้วก็จะมีสีผึ้งเมตตามหา นิยมนะคะสีผึ้งเมตตามหานิยมตลับทองตลับเงินแล้วก็จะมีเทียนเสริมดวงนะคะจุดพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะจุดเสริมบารมีวาสนาบารมีจุดเสริมการเจรจาค้าขายจุดเสริมความรักนะคะแล้วก็จุดเสริมเพื่อเหนี่ยวโชคลาภเหนี่ยวทรัพย์สินเงินทองอะไรประมาณนี้ นะคะ เอาล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะ บาย